มีอะไรลูก อื้อหือดูพี่หยาง อื้อหือโอ้โห ปีน แหม่มันจะสูงขึ้นละลูก สูงสิครับคุณแม่ ผมเห็นนะผมเห็นตะกั่วนะแม่ครับ ไหนหยาง โอ้มันอยู่ในน้ำน่ะมันคานน่ะมันว่ายน้ำในคลองเล่น อื้อหือนั่งทับหัวพี่ยองเลยนะน่ะ หืม คุณแม่อย่าเพิ่งกลัวเลยครับ ผมกำลังใช้สมาธิอยู่ ผมอยากจะออกไปไฟกับมันนะแม่ อืมนั่งอะ นั่งได้เป็นวันอะอุ้ย น้ำกระเพื่อม มันมีอะไรวะข้างนอก อุ้ยอย่างนั้นตะกรวดตะกรวดหนูเห็น โอ้นู่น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 นะฮะ นี่ไง นี่ไง นี่นี่ จับปลาคางดำไอเนี่ย ตัวกินปลาคางดำเลย หืม นี่ ตะกรวดบอกผมกินไม่ทันครับ มันเยอะเกิน